สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนเกิดราศีเมษและลัคนาเมษสามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID มาที่ believer369 ตรงด้านล่างของวงกลมหรือราศีจากนี้แอดไลน์ ID มาถามค่าครูได้ครับคลิปนี้เป็นการพยากรณ์เดือนกรกฎาคม 2568 ซึ่งเป็นเดือนที่ 7 ของปีนะครับ มีการโคจรโยกย้ายราศีเนี่ยนะครับ5ดวง EP นี้เป็น EP ที่2นะครับ EP แรกเราพยากรณ์ไปแล้วใครยังไม่ได้ฟังย้อนกลับไปฟังได้นะครับมีดาวทั้งหมด3ดวงที่ย้ายในคลิปที่แล้วส่วนคลิปนี้ EP ที่2จะมีดาวย้ายอีก3ดวงก็คือดาวเกตดาวอังคารและดาวศุกร์เรียงตามลำดับครับผู้ที่เกิดราศีเมษดูจากด้านล่างสีส้มนี้ครับลัคนาเมษทางทิศเหนือและทางราศีลัคนาใช้จุดเดียวกันครับตนุราศีเมษตรงนี้แล้วมาเริ่มต้นกันที่ ดาวเกตดวงแรกเนาะเพราะเดี๋ยวดาวอังคารจะ ย้ายดาวประจำตัวเนี่ยนะครับในดวงที่2เดี๋ยวเรียงตามลำดับกระโดดไปกระโดดมาเดี๋ยวผมจะลืมนะครับผมขี้ลืมเรามาเริ่มต้นกันที่ดาวเกตดวงแรกนะครับที่จะย้ายเข้าสู่ราศีมิถุนวันที่19กรกฎาคม2568ย้อนจากขึ้นไปจากราศี กรกฎนะครับย้อนจากขึ้นไปที่ราศีมิถุนเนาะปกติไล่มิถุนากรกฎาใช่ไหมแต่อันนี้กรกฎาแล้วไปมิถุนานะครับย้อนจากขึ้นไปมี2ดวงคือเกตกับราหูเท่านั้นที่ ทวนจากนอกนั้นเข้ามาทางนี้กันก็จะปะทะกับดาวเกตนะครับ3ดวงเนี้ยทีนี้ดาวเกตเนี่ย พออยู่ในตำแหน่งของสหชะก็คือสังคมเพื่อนฝูงพี่น้องแล้วก็หมายถึงการสื่อสารการพูดการเจรจาการเข้าสังคมการเซ็นสัญญาทั้งหลายนะครับก็จะหมายถึงก็จะวุ่นวายกับคนนะครับวุ่นวายกับการสื่อสารวุ่นวายกับความที่ต้องปฏิสัมพันธ์อะไรทำนองนั้นนะครับแต่มันไม่ได้เสียนะมันแค่วุ่นวายคำว่าวุ่นวาย ผมจะบอกว่าวุ่นวายกับยุ่งยากนี่ยังไม่แปลว่าเป็นอุปสรรคหรือปัญหานะครับคือมันยังไม่ได้ร้ายอ่ะถ้าร้ายคืออุปสรรคกับปัญหาละนะครับ วุ่นวายมันอาจจะไม่ได้เกิด คือหมายถึงว่ามันอาจจะแค่ทำให้เรารบกวนจิตใจ วาวุ่นใจกังวลใจเท่านั้นเองอะไรแบบนี้ครับแต่มันไม่ได้ถึงกับว่าเอ้ยมันจะไม่ได้อะไรประมาณนั้นหรือไม่มีอะไรดีไม่ถึงขนาดนั้นแต่มันแค่แบบกวนใจเล็กๆน้อยๆเหมือนตอนนี้ครับที่มีเสียงไอ้ไก่ข้างบ้านเนี่ยมันร้องกันระงมเลยคือก่อนจะทำคลิปแป๊บเดียวเองอ่ะผมก็แบบ ปี๊ดเลยแบบ อะไรเนี่ยคือกำลังจะใช้เสียงพอดีแล้วแบบมา ชวนกันร้องกันระงมขนาดนี้คือแบบมันเป็นฝูงนะครับแล้วมันก็ร้องกัน รำคาญมาก แต่โชคดีที่ช่วงนี้ไม่ค่อยละแต่ก่อนนี่แบบโอ้โห มันบินข้ามกำแพงมาก็มีนะครับมาบ้านผมอะแล้วก็มันร้องกันระงมกันเลยก็มีแต่หมามันก็ไล่ หมาบ้านผมก็ไล่ไปอะไรแบบเนี้ยโอ้มันไปแอบกัดหลายตัวเหมือนกัน <laughs> คือแบบแต่โชคดีที่มันไม่มาแล้วตามจริงเราก็พยายามบอกมันแล้วนะว่าอย่าไปคือมัน หมาบ้านผมมันเป็นนักล่าไงมันชอบล่ามันล่าทุกอย่างครับมีกระรอกมี อะไรอะเข้ามาในบ้านมันจัดการหมดเลยหนูตัวใหญ่ๆเนี่ยมันก็จัดการหมดเลยครับ คือไม่ว่าจะเป็น กิ้งก่าจิ้งเหลนมันเอาหมดอะ จัดการหมดเลยนะครับประมาณนั้น ทีนี้ ดาว เกตเนาะ กุมกับดาว3ดวง3ดวงใช่แต่ว่าตอนนี้2ดวงอยู่เพราะดาวศุกร์ยังไม่มานะ ดาวเกตกุมกับดาวพุธก็จะวุ่นวายกับการพูดการสื่อสารสังคมก็ต้องอธิบายหน่อยนะครับจำไว้นะครับต้องอธิบายเพราะว่าดาวพุธเนี่ยมันถอยคือการสื่อสารกันเนี่ยไม่ได้สับอะเหมือนกับว่า สื่อสารกันแล้วมันไม่เข้าใจ เพราะว่าดาวพุธเป็นเกษตรในเดือนสาชามันตรงตัวพอดีพุธก็แปลว่าการสื่อสารสาชาก็แปลว่าการสื่อสารดังนั้นดาวพุธถอยเนี่ยมันหมายถึงการสื่อสารล่าช้าติดขัดก็แปลว่าการ ไม่เคลียร์เป้ามันถึงติดขัดมันถึงล่าช้ามันถึงต้องแบบ เขาเรียกอะไรเหมือนกับ ไม่ได้ผลที่ดีในช่วงแรกมันจะต้องรอคอยนิดนึงวิธีการแก้ของดาวถอยนะครับก็คืออดทนรอครับคือพูดง่ายว่าวิธีการแก้คืออดทนรอให้เป็นแค่นั้นเองนะครับถ้ารอได้ก็จบนะครับแต่บางทีมันอาจจะหมายถึงการกลับไปแก้ไขเรื่องราวในอดีตที่ยังไม่สำเร็จก็ได้นะมันก็จะแปลว่าอย่างนี้ก็เหมือนกันทีนี้พอมันสื่อสารถอยหลังก็จะหมายถึงการรับรู้การสื่อสารเนี่ยทำให้เกิดความเข้าใจผิดเกิดการล่าช้าอย่างเช่นนัดกัน 6 โมงเช้า แต่กับบางคนอาจจะเข้าใจผิดว่าเป็น 7 โมงอย่างเงี้ยพอเข้ามา 6 โมงกันตัวเองมา 7 โมงไม่เจอใครแล้วอย่างเงี้ย มันหายหมดละอะไรประมาณเนี้ยดังนั้นเนี่ยมันจะทำให้เกิดการคลาดเคลื่อนกันอะไรทำนองเนี้ยครับก็ระมัดระวังตรงจุดนี้เพราะดาวพุธถอยก็คือสติมันถอยไปด้วยอ่ะดาวพุธเป็นดาวสตินะครับมันก็ถอยหลังลงคลองไปเลยนะครับก็เอาเป็นว่าดาวเกตเจอกับดาวพุธก็พยายามอธิบายให้เข้าใจให้ชัดเจน กันให้มากที่สุดนะครับแล้วก็ ดาวเกตเจอกับดาวพฤหัสบดีนี่หมายถึงการคิดต่อยอดการ สื่อสารที่เป็นลักษณะของความคิดหมายถึงว่า เราต้องมีการจัดการการวางแผนเป็นระบบนิดนึงนะครับไม่งั้นจะทำให้สเปะสปะแล้วดาวพุธถอยก็จะทำให้ได้รับผลเสียนะครับจากการที่เรา ไม่ได้วางแผนให้รอบคอบนั่นเองนะครับ ดาวพุธยังหมายถึงแผนด้วยถ้าไม่อยากให้มีความแบบวุ่นวายล่าช้าติดขัดใดๆก็วางแผนซะนะครับก็จบ ก็จะลดความวุ่นวายของดาวเกตลงได้นะครับ ก็มันวุ่นวายหลายดวงอยู่แล้วด้วยมันก็ต่อให้ไม่มีดาวเกตแต่มีวุ่นวาย3ดวงมันก็วุ่นวายอยู่ดีนะครับเพราะมากคนก็มากความมากเรื่อง ดาวหลายดวงก็มากเรื่องไปเนาะมันก็คือต้องไปเกี่ยวพันกับหลายเรื่องมันก็จะเกิดความวุ่นวายอยู่แล้วแหละนะครับพอดาวเกตเข้ามาก็ทวีคูณความวุ่นวายเข้าไปอีกนะครับ แต่มันไม่ถึงกับร้ายอย่างที่บอกไปเพราะว่าดาวพุธเป็นเกษตรกลุ่มดาวทุกดวงเลยมันมีอำนาจดังนั้นเนี่ยจึงหมายความว่า การสื่อสารจะได้เป็นปึกแผ่นจะมีความมั่นคงอะไรบางอย่างกับการสื่อสารนั้นแต่มันแค่ต้องรอคอยเพราะความเข้าใจผิดการคลาดเคลื่อนหรือปัจจัยต่างๆดาวเกตเนี่ยมันหมายถึงปัจจัยสภาวะแวดล้อมณปัจจุบันนี้เกิดเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงไปโดยกระทันหัน เปลี่ยนแปลงไปกระทันหันอย่างเช่นอะไรเช่นสมมติว่าเราจะไปเซ็นสัญญากับใครคนหนึ่งแต่อยู่ๆมันเกิดเหตุที่ทำให้ สมมติว่าเหมือนวันที่มันเกิดแผ่นดินไหวอะครับทุกคนก็แตกตื่นปุ๊บอะไรเงี้ยก็เลยทำให้ทุกอย่าง มันชะงักมันล่าช้ามันไม่สามารถจัดได้คือบางคนจะจัดงานวันนั้นก็เลิกจัดงานไปเลยครับเพราะว่าหมายถึง รู้ทันไงก็เลยทำให้แบบหมายถึงว่ามีแผนว่าจะจัดในวันนั้นน่ะแต่ว่า มัน พอมันเกิดขึ้นเขาก็เลยยกเลิกอะไรแบบเนี้ยก็มีลักษณะนี้ครับดังนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันนี่แหละดาวเกตคือดาวพลิกล็อกคืออยู่ๆมันก็พลิกล็อกเกิดขึ้นพลิกล็อกในที่นี้หมายถึงได้ทั้งดีและเสียอยู่ที่การกระทำของเราแต่อยู่ในภพเรือนที่ดีส่วนมากเป็นพลิกล็อกไปในทางทิศที่ดีมากกว่าเช่นพูดจา ดีทำให้เกิดการพลิกล็อกในการ ลงตัวลงล็อกอะไรอย่างเงี้ยพลิกล็อกก็คือลงล็อกนั่นแหละเหมือนกับการลงล็อก ถือว่า ถูกใจไปในสิ่งที่เราคาดหวังแล้วก็ประสบความสำเร็จอะไรประมาณนี้ก็เป็นไปได้นะครับโอเคต่อไปดาวดวงที่2คือดาวอังคารดาวประจำตัวโคจรเข้าสู่ราศีกันวันที่27กรกฎาคม2568นะครับดาวอังคารเดินลงมาจากราศีสิงห์เข้าสู่ราศีกันในเรือนอริอันนี้ต้องระวังครับผมเป็นห่วงดวงเมืองจริงๆนะเพราะลัคนาเมษเหมือนกันคนเมษนี้ยังไม่มีปัญหามากเท่ากับดวงเมืองหรอกครับแต่ก็ค่อนข้างหนักเพราะว่าเราดูจากดวงเมืองได้เลยคนลัคนาเมษเนี่ยจะเหมือนไปตามดวงเมืองดวงเมืองร้ายคนเมษก็จะร้ายดวงเมืองดีคนเมษก็จะดีเราดูตอนนี้สิครับตอนนี้เรามีข้อพิพาทกันระหว่าง เพื่อนบ้านก็คือกัมพูชานะครับกัมพูชาเนี่ยก็มีข้อพิพาทกับเรานะครับซึ่ง คนเมษก็ต้องมีปัญหากับการสื่อสารนี่แหละก็คือความวุ่นวายนะครับถามว่ามันก็ยังไม่ถึงกับการยิงกันอะไรเกิดขึ้นนะเนาะมันก็เห็นไหมมันก็ยังไม่ร้ายแต่แค่มันมีปัญหาวุ่นวายทั้งสองฝ่ายทั้งด้านเราทั้งด้านเขาไอ้เราก็ปิดด่านเขาก็ปิดด่านเอาวุ่นวายกันไปหมดเดี๋ยวต้องส่งคนกลับส่งคนมาวุ่นวายกันไปหมดนะครับแลกกันไปแลกกันมามีเวลาปิดเปิดเอาคนก็วุ่นวายอีกไม่ใช่แค่รัฐวุ่นวายเท่านั้นแต่คนก็วุ่นวายด้วย หมายถึงคนระหว่างประเทศสองประเทศเนี่ยมันมีความวุ่นวายกันนะครับ ไม่ต้องคอมเมนต์ในทางที่ลบในทางที่บอกว่าเขาไม่ดียังไงอย่างงู้นแล้วเราดีอย่างนี้เนี่ยไม่ต้องคอมเมนต์นะครับเพราะว่า เราต้องเข้าใจว่า เขาที่เป็นคนกัมพูชาน่ะก็เป็นคนเนาะเราก็ต้องเข้าใจหน่อยเราโทษแค่ เขาเรียกว่าหัวหน้าเขาคนเดียวอะนะครับเราโทษแค่คนที่บริหารประเทศคนเดียวคนอื่นไม่เกี่ยวนะครับคนอื่นเขาต้องทำตามเท่านั้นดังนั้นเนี่ยเราอย่าไปโทษเขาเขาแค่ทำงาน รับเงินมา ดำรงชีวิตเนาะเราควรจะเข้าใจผู้อื่นให้มากอย่าไปตั้งแง่กับคนที่ว่าแบบหรือใครผิดก็โทษคนนั้นเท่านั้นอย่าเหมารวมคนทั้งประเทศคนดีก็มีคนชั่วก็มีคนไทยก็ไม่ใช่จะดีกันทั้งหมดหรอกถูกปะครับมันก็มีคนชั่วแฝงอยู่ทุกวงการนั่นแหละครับ ดังนั้นเนี่ยทุกที่ทุกทางเราอย่า ไปมองอะไรให้มัน เขาเรียกว่า ให้มาดูสถานการณ์แย่ไปกว่าเดิมทุกอย่างควรจะดีขึ้นไม่ใช่แย่กว่าเดิมเพราะเศรษฐกิจก็ไม่ดีอยู่แล้วยิ่งมาเกิดข้อพิพาทแบบเนี้ยยิ่งมีปัญหาไปใหญ่และประชาชนจะอดอยากจะ หิวโหยจะ เขาเรียกว่ามันจะมีปัญหาขนาดไหนแล้ว สหรัฐกับอิหร่านอีกที่มาบอมเอา พลังงานเชื้อเพลิงขึ้นอีกละอย่างเงี้ยเห็นไหมมันมีครบทุกทางเลยแล้วเราจะอยู่รอดกันไหมเนี่ยนะครับมันเป็นยุคที่น่ากลัวมากนะเรา คือผมไม่ได้ว่าใครนะแต่ผมแค่ อธิบายแล้วก็พูดผ่านสื่อตรงนี้อยากจะบอกว่าทุกคนเนี่ยอย่าไปยุ่งกับอะไรมากพวกเนี้ยให้มันมากมายเราเสพข่าวได้แต่เราอย่าไปแบบเอาตัวเข้าไปยุ่งเอาไปตัวเข้าไปแบบ เดือดเลือดร้อนอะไรขนาดนั้นหรือไปโพสต์ในโซเชียลต่างๆเนี่ยมันไม่ควรอย่าทำให้เรื่องมันเป็นเรื่องบานปลายไปมากกว่านี้เลยมันดูคือตั้งแต่สมัยกบสุวนันท์เคยเห็นไหมครับที่มีข่าวในตอนแรกอ่ะผมจำได้ว่าผมยังเด็กๆอยู่ตอนนั้นน่ะ คือโอ้มันเป็นข่าวใหญ่มากแล้วมันไม่มีโซเชียลแบบนี้ด้วยแล้วมัน คือน่าสงสารกบมากเลยตอนนั้นเพราะว่าคนเข้าใจผิดไปก็เยอะนะครับแล้วก็คนที่ห่วงใยเขาก็มีเยอะเหมือนกันมันก็ทำให้ทุกอย่างอ่ะสถานการณ์ดูเลวร้ายมากเลยเพราะว่าไม่มีโซเชียลเดี๋ยวนี้มันไม่สามารถรู้ได้หรอกว่าดารานิสัยยังไง อะไรแบบเนี้ยมันไม่เหมือนกับสมัยนี้ที่เขาเปิดเผยตัวตนกันเยอะแล้วก็มีสื่อเป็นของตัวเองอ่ะทุกคนใช้ในรูปแบบของตัวเองสามารถค้นประวัติได้ของตัวเองในไม่ว่าจะเป็น Facebook เป็น Instagram หรือจะเป็นYouTube เป็นยูทูบเบอร์บางคนก็เป็นต่อๆอย่างเงี้ยแล้วแต่ก็สามารถเป็นได้หมดมันก็สามารถดูพฤติกรรมได้อะไรแบบเนี้ยเนาะแล้วก็มีการสัมภาษณ์อะไรเยอะแยะมากมายแต่ก่อนนะเรารู้เท่าที่เขาอยากให้ดูเท่านั้นแต่สมัยเนี้ยเราสามารถรู้ไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนเนี่ยของดาราเนี่ยได้หมดแล้วดังนั้นมันก็เลยเข้าใจกันง่ายแต่สมัยก่อนมันเข้าใจยากเนาะใครนิสัยยังไงทำจริงคนเราก็รู้อยู่แล้วแหละ แต่เข้าสังคมก็ต้องใส่หน้ากากบ้างแต่ว่าพออยู่ข้างหลังเราก็นินทาเราก็พูดกันเราก็อะไรกันมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเนาะอะไรแบบนี้อ่ะทีนี้เกิดข้อพิพาทตรงนี้น่ากลัวตรงที่ว่า27กรกฎาคม68เนี่ยดาวอังคารลงมาตำแหน่งอริเนี่ยและเป็นจุดอับของดวงเมืองนะครับแล้วก็จุดอับของคนเมษด้วยมันสะท้อนถึงกันเลยนะครับคือจุดอับของดวงเมืองมันน่ากลัวตรงดวงเมืองนี่แหละเพราะว่า ตอนนี้มีปัญหากันอยู่ที่ว่าใหญ่แล้วนะ แล้วอังคารจะมาเป็นอริอีกเนี่ยตานุคือตัวตนเนี่ยไปเป็นอริคือต้องแบกรับต้องมีปัญหาต้องมีความวุ่นวาย คือม็อบลงถนนก็เริ่มมีแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นอีกนะครับมันก็น่ากลัวอยู่นะเพราะว่าเขาเตือนกันหมอดูหลายคนเนี่ยเตือนกันเดือนกรกฎาคมเนี่ยจะมีปัญหามากที่สุดสำหรับผมไม่ได้ดูล่วงหน้านะครับก็ดูเป็นเดือนๆไปเลยเพราะผมไม่ได้ไปเสพอะไรที่มันเกินความจำเป็นความวุ่นวายเกินไปเพราะว่ามันรกสมองเพราะผมต้องไปอ่านดวงชะตาให้กับทุกคนเนาะแล้วก็ดูของตัวเองด้วยแล้วก็ดูรายเดือนทำไปด้วยมันก็วุ่นวายไปหมดแล้วมันตีกันในหัวหมดเลยดังนั้นผมก็เลยไม่ค่อยอยากจะรู้อะไรล่วงหน้ามากเกินไปยกเว้นดาวย้ายตรีเทพนั่นแหละก็แค่นั้นน่ะนอกนั้นก็ยังไม่ดูอะไรเลยนะก็ดูตามเดือนเป็นเดือนเขาเรียกว่า step by step ไปเลยอะนะครับดูก่อนหน้า1เดือนแค่นั้นเท่าเนี่ยดูพร้อมทุกคนนี่แหละนะครับที่อ่านไม่ได้ทำการบ้านมาก่อนด้วยก็คือพยากรณ์ล้วนๆข้างหน้าตรงนี้เลยนะครับไม่มีสคริปต์เนาะอ่ะทีนี้ ตัวเราเองก็ต้องระมัดระวังเรื่องของตัวตนจะนำปัญหามาสู่ระวังเป็นหนี้สินนะครับระวังโรคภัยไข้เจ็บอริคือหนี้สินคดีความโรคภัยไข้เจ็บนะครับอังคารอยู่ตำแหน่งเนี้ยคดีความโอ้โหค่อนข้างแรงมากเลยเพราะว่ามีดาวไปชุมนุมกันเดือน มิถุนด้วยก็คือการสาชาเนี่ยแปลว่าสังคมกับคนอื่นหมายถึงการสื่อสารหมายถึงคำพูดนะครับอาจจะนำความ โมโหความ ขนาดแบบเหมือนอารมณ์อะแล้วอังคารมหาจักรไม่ธรรมดานะคือเป็นคนเหวี่ยงวีนสุดๆเลยนะครับคืออารมณ์มันขึ้นง่ายดังนั้นเนี่ยก็จะแสดงความโทสะออกมาค่อนข้างรุนแรงแล้วมันไม่พอนะมันเล็งกับเสาด้วยในเรือนวินาศดวงเมืองกับดวงเมษก็น่ากลัวทั้งคู่อ่ะก็หมายความว่าจะเกิดเรื่อง เขาเรียกว่า วินาศนะนะครับก็คือหายนะบวกวินาศมันก็หมายความว่าระมัดระวังเรื่องของหายนะจะมาเยือนโดยที่เกิดปัญหาก่อนแล้วมันก็จะพังในที่นี้พังดีหรือพังร้ายมี2แบบถ้าคุณจบเรื่องอริได้มันก็ผ่านไปด้วยดีแต่มันยากนะเพราะมันดาวมันเล็งกันไปในทางทิศที่หลายมันก็จะทำให้เราอ่ะอาจจะเกิดหายนะครั้งใหญ่ได้อันนี้ระวังมากๆทั้งดวงเมืองและก็ดวงเราด้วยก็ระมัดระวังให้มากการกระทำสำคัญครับถ้า กรรมวินาศมันจะเสียเพราะการกระทำแต่มันจบได้ด้วยการกระทำแปลว่าเหมือนกับเราพูดดีเป็นสีแก่ปากพูดมากปากมีสีครับพูดดีมันก็จบเรื่องราวได้ดีๆแต่ถ้าพูดไม่ดีปากมีสีก็หมายถึงโดนชกมาอย่างเงี้ยก็กลายเป็นว่าพูดไม่ดีมันก็นำความเดือดร้อนมาสู่ตนสุดท้ายก็ได้แผลมาเหมือนเป็นบาปหรือเรียกว่าวิบากกรรมที่เราต้องได้รับนั่นแหละดังนั้นเนี่ยจะทำอะไรคิดดีๆตอนที่27กรกฎาคมเป็นต้นไปนะครับ เพราะว่ามันตกอยู่ในตำแหน่งของอรินั่นเองเนาะต่อไปดาวดวงสุดท้ายคือดาวศุกร์ครับโคจรเข้าสู่ราศีมิถุน27กรกฎาคม68โอเคหมดเวลาละดาวศุกร์ มาจากเจ้าเรือนกระดุมพระไปอยู่ในเรือนสาชะแปลว่าเงินอยู่ในสังคมแปลว่าสังคมจะทำให้ได้ตังค์ก็พยายามติดต่อสื่อสารเข้าสังคมแล้วจะได้ตังค์นะครับแล้วก็มาจากปัตตนิแปลว่าเพศตรงข้ามหรือการเซ็นสัญญาก็จะมีเกณฑ์การเซ็นสัญญาแล้วได้ตังค์นะครับก็ถือว่ามีอะไรดีๆแฝงอยู่ด้วยนะครับ เรื่องความรักก็เหมือนกันก็จะมีคนเข้ามามีการ มีเรื่องดีๆเข้ามาไม่ได้ผลประโยชน์จากการร่วมหุ้นลงทุนอะไรด้วยนะครับก็เอาเป็นว่าทำได้หรือไม่ได้อยู่ในดวงชะตาไปดูพื้นดวงด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามบริจาคการช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ